โปรแชมป์แตกอีกแล้ว ผ่อน 6,500 บาท กับ Isuzu D-Max Hi-Lander ตัว Z ปี 2020 คันนี้สวยเดิมๆ ไฟหน้าไฟตัดหมอก LED ได้ตัวสูง ล้อแม็กเดิม ร้านเราไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมไม่ไฟไหม้ ท้ายกระบะแน่นๆ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอน คันนี้แถมกล้องหลังให้ด้วย ภายในสวยมาก คันนี้ได้เบาะหนังทั้งคัน ได้เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม cruise control ขับทางไกลสบายๆ คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนจากโรงงาน ร้านเรารับประกันไมล์แท้ ไม่มีกอไม้ เครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า เกียร์ออโต้ไม่รั่วไม่ซึม รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล ราคาสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้เพียง 479,000 บาท ผ่อนงวดละ 6,500 บาท ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าทะเบียนพรบ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้าน 2 เส้นซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ 064-7879888 อย่ามาผิดเต็นท์นะ